ระหว่างนั่งกลัวอีขี้ปากกับไม่มีวันได้เป้าหมายอะไรเจ็บกว่ากัน
อยากทำพวก coaching แล้วคราวเนี้ยมันไอการลงมือทำอ่ะมันเหมือนไม่ไม่ค่อยกล้าที่แบบเหมือนจะแบบเหมือนทำ สื่อออนไลน์ทำให้เป็นที่รู้จัก
กลัวอะไรฮะไหนลองบอก
น่าจะกลัวเรื่องคนอื่นมองเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออดีดีใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบที่คิดว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงโดยที่เขาไม่แคร์เราเลยแต่เราแคร์เขาแต่คนที่เรารักอ่ะเสียหายเพราะเราอ่ะแคร์คนที่เขาไม่ได้แคร์เราลองลองลองตั้งคำถามนี้กับตัวเองนะ เวลาที่เรากลัวอะไรก็แล้วแต่กลัวได้ แต่ให้ถามเลยว่าแล้วเป้าหมายเราคืออะไร ถ้าชีวิตเนี้ยตายตาหลับของฉันคือการได้ช่วยคนเรื่องการเงิน โค้ชให้คนมีประเทศไทยคุณรู้ไหมว่ามีหนี้เสียเยอะมากนะ ประชาชนมีวินัยในการใช้เงินแย่มากๆนะคะ เพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วเขาต้องการคนอย่างเราอะ เป้าหมายของเราเราอยากตายตาหลับแบบนี้เพราะเราได้ช่วยคนด้วยหนึ่งสองเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้เป็นโค้ช คนในที่เรารักจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อเราดีขึ้นถูกไหมนั่นคือเป้าหมายเนาะ แล้วเราถามกลัวอะไรกลัวชาวบ้าน สมมติเขาเมาอีอีแล้วไง ให้ตอบตัวเองจริงๆเพราะคนส่วนใหญ่กลัวไม่เคยถามว่ากลัวอะไรวะ อ๋อกลัวเขาเมาลองถามเลย worst case เลยสมมติมีคนเมาอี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 เว้ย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 ทำครัวเว้ยเว้ยเว้ย แล้วไง worst case เลยแล้วไงอ่ะไหนลองดูซิ worst case คืออะไร
อาจจะรู้สึกไม่ดีกับนิดนึงแต่ว่าก็คือถ้าสมมติว่าเป้าหมาย เราไปได้ก็คือ
คือถ้าถูกป่ะก็เต็มที่ก็แค่รู้สึกไม่ดีแต่สิ่งสำคัญคือเฮ้ยแล้วเราแก้ไขได้ไหมเขาจะเมาส์เราเรื่องอะไรวะรู้ไม่จริงก็ไปเรียนให้รู้จริง เขาเมาส์ว่าเราพูดหน้ากล้องไม่เก่งก็ไปเรียนเรื่องพูดหน้ากล้อง แล้วลองชั่งน้ำหนักเลยจ้ะที่รักทุกคนในห้องนี้ชั่งน้ำหนักเลย
แล้วไง
ระหว่างนั่งกลัวอีขี้ปากกับไม่มีวันได้เป้าหมายอะไรเจ็บกว่ากัน ไปถามตัวเองคำนี้เลย ระหว่างนั่งแคร์ว่าไอ้ไอ้ในกอซึ่งกูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำไอ้ในกอเนี่ย มึงไม่ได้หาข้าวให้กูกินด้วย แต่กูแคร์มึงกับลูกกูที่กูแคร์เนี่ยนั่งหิวอยู่ที่บ้านเนี่ย อะไรเจ็บกว่ากัน